สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับรายการใครใครก็เข้าครัวนะครับ วันนี้ผมเชฟนัทครับ มานำเสนอสปาเกตตี้โบโลเนสซอสหรือซอสเนื้อนะครับ ตัวเนี้ยมีความหอมของตัว มะเขือเทศแล้วก็ตัวของ celery หรือตัวขึ้นช่ายฝรั่งนะครับ รสชาติก็ออกจะออกหวานๆเค็มๆของตัวเนื้อนะครับผม เราลองมาดูส่วนผสมของเมนูกันเลยดีกว่านะครับ ส่วนผสมของเมนูสปาเกตตี้โบโลเนสซอสหรือซอสเนื้อนะครับ เริ่มต้นด้วยเนื้อมะเขือเทศบดครับตัวนี้ สามารถหาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปนะครับ หรือถ้าใครไม่มีเอามะเขือเทศ มาต้มแล้วก็ลอกเปลือกออก แล้วก็บดหยาบๆไม่เอาเม็ดนะครับ ต่อไปเป็นเนื้อบดครับ ถ้าใครไม่ทานเนื้อเนี่ยสามารถใช้เป็นหมูบดได้ครับ สปาเกตตี้ลวกครับ ตัวนี้เป็นเบอร์ห้านะครับ หอมใหญ่ครับ เซเลอรี่หรือขึ้นช่ายฝรั่งนะครับ ใบโหระพาครับ แครอท พาเมซานชีส เนยจืด ใบกระวาน เนื้อมะเขือเทศเข้มข้น หรือ tomato paste นะครับ ตัวนี้หาสามารถหาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้านะครับ เกลือ พริกไทยดำบด สำหรับอัตราส่วนสามารถติดตามได้ในเว็บไซต์ FoodTravel ดอท ที วี อ่าเรามาเริ่มการทำเมนู สปาเกตตี้โบโลเนสซอสหรือซอสเนื้อกันเลยแล้วกันนะครับเราใส่เลยนะครับ อันนี้ผม warm กระทะไว้แล้วนะครับ กระทะจะร้อน นะครับ เราก็เกลี่ยเนยให้ทั่วกระทะนะครับ โอเค พอเนยร้อนทั่วกระทะปุ๊บเราก็จะใส่ หอมหัวใหญ่สับลงไปนะครับ อันนี้ เราสับละเอียดเลยนะครับ เราผัดให้พอเหลืองปุ๊บเราก็จะใส่ผักอื่นๆลงไปนะครับ เช่นแครอทเราก็ใส่แครอทลงไปนะครับ อันนี้ ผัดลงไปให้ได้สีสันนะครับ แล้วก็ความหวานของผัก ต่อมาก็เป็นขึ้นช่ายฝรั่งหรือเซเลอรี่นะครับเราใส่ไปตัวนี้ ตัวนี้จะให้ความหอมนะครับ แล้วก็มีความหอมสดชื่นนะครับ ถ้าเนยถ้าเนยน้อยไปหน่อยเราก็จะเพิ่มเนยได้นะครับ โอเค พอเราผัด ให้ผักเริ่มสุกนิดๆแล้วก็ จะใส่เนื้อเข้าไปนะครับ อันนี้เป็นเนื้อเนื้อบดนะครับหาซื้อได้ตามท้องตลาดนะครับ ถ้าใครไม่ทานเนื้อเนี่ยเป็นหมูก็ได้นะครับเป็นหมูบด ระหว่างนี้เราก็รอสุกนะครับเดี๋ยวเราเคี่ยวไว้สักพักนะแล้วเรามาดูกันอีกทีแล้วกันนะครับ โอเคครับพอเนื้อสุกได้ที่ปุ๊บเราก็จะใส่ตัว เบลีฟนะครับหรือใบกระวานแห้งนะครับเข้าไป จากนั้นเราก็จะใส่ตัว เนื้อมะเขือเทศบดนะครับที่หาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าที่เขียนเป็นพูเล่หรือเป็นเนื้อมะเขือเทศเปล่าๆนะครับตัวนี้เราจะไม่ใช้เม็ดนะครับเราจะมาใส่เพิ่มรสชาตินะครับให้มีรสเปรี้ยวหน่อยรสหวานหน่อย แล้วก็จะใส่เป็นน้ำนะครับเข้าไป แต่ถ้าสูตรตามโรงแรมเนี่ยเขาจะใช้ไวน์ขาวไอ้ไวน์แดงด้วยแล้วกันนะครับแต่นี้ผมไม่ได้ใช้ไวน์แดงนะครับตัวนี้ โอเคครับเดี๋ยวเราก็เคี่ยวให้งวดนิดนึงนะครับอาจต้องใช้เวลาหน่อยนะครับเดี๋ยวเรามาดูอีกทีแล้วกันนะครับตอนที่มันงวดแล้วครับ อ่าพอน้ำงวดได้ที่อย่างนี้นะครับเราก็จะเติมเนื้อมะเขือเทศเข้มข้นไปนะครับอย่างนี้ แต่ถ้าใครไม่มีอาจจะเพิ่มเนื้อมะเขือเทศเข้าไปได้นะครับจะได้รสชาติเข้มข้นขึ้นด้วย ไฟไม่ต้องแรงมากนะครับ สีก็จะออกแดงๆแล้วครับแล้วก็ รสชาติก็จะเข้มข้นขึ้นครับ อ่ากลิ่นหอมมากครับเดี๋ยวตัวใบกระวานเนี่ยตอนท้ายเราจะเอาออกนะครับเราเพิ่มกลิ่น flavor ให้มันหน่อยจะได้ หอมครับ อืม พอเริ่มงวดปุ๊บเราก็ปรุงรสด้วยพริกไทยดำ แล้วก็เกลือ ตัวนี้เราจะไม่ใส่น้ำตาลนะครับจะให้ความหวานจากผักต่างๆที่เราใส่เข้าไป แล้วก็พาร์เมซานชีสนะครับ โอเค เราปิดท้ายด้วยเราใส่ใบโหระพานะครับเพิ่มกลิ่นหอม นี่สับแล้วนะครับ โอเคครับแล้วก็ลงเส้นนะครับเส้นสปาเกตตี้ตอนท้าย ถ้าใครชอบกลิ่นของออริกาโน่เราก็จะสามารถเพิ่มไปได้นะครับในขั้นตอนนี้แต่อันนี้ผมเป็นเพิ่มเป็นกลิ่นของโหระพานะครับออกสไตล์ไทยๆนิดนึง โอเคครับเดี๋ยวเรามาจัดจานกันเลยแล้วกันนะครับ อ่าพอเสร็จแล้วเราก็มาจัดแต่งจานกันเลยแล้วกันนะครับตัวนี้เป็น โบโลเนซอสนะครับซอสเนื้อ โอเค ถ้าใครไม่ทานเนื้อเราก็สามารถใช้หมูหรือไก่นะก็ได้แทนได้นะครับตัวนี้ ก็เป็นเนื้อใส่ด้านข้างนะครับ แล้วก็โรยพาร์เมซานนะครับเพิ่มกลิ่นหอม สุดท้าย ตกแต่งด้วยใบโหระพาครับ สำหรับส่วนผสมนี่ของสปาเกตตี้ Bolognase Sauce หรือซอสเนื้อนะครับสามารถติดตามได้ในเว็บไซต์ FoodTravel ดอท ที วี ครับวันนี้เชฟนัทก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ